If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วไอตี้สล็อตเหมือนเดิมอยู่กับ สิบสอง iwinR นะจ๊ะวันนี้ ก็เหมือนเดิมเลยแล้วผมมาดูช่วงเวลากันก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมนี่เลย เป็นกลุ่มแจ้งเกมน่าเล่นนะครับแต่ละช่วงเวลานะครับท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาเมนแรกใต้คลิปนะครับผมเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเกมที่เฮียโปรดปรานวันนี้จะแตกให้กันหรือเปล่านะครับผมกับมาจอเวนสองนะครับผมศัตรู คู่ฉกาจ ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม กามอน พกมาสองร้อยนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่น้อยๆสองร้อยถ้วน <laughs> เหมือนจะเยอะไอ้เหี้ยมาขออนุญาตเลยละกันสองบาทนะผมล้างหน้ากระดานกันเหมือนเช่นเคยเลยนะผม บอกเลยว่ามันต้องแตกแล้วจังหวะนี้ ฮัลโหลเพื่อนมาจองเพื่อนรัก อย่าทำกับฉันแบบนี้ได้ไหม ฮัลโหลเพื่อนไออ่า ฮัลโหลครับท่านผู้ชม ดูมันสิสิบหน่วยแตกหนึ่งไอ้เหี้ยเอ๋ย เจริญโอ้เรียบร้อย ขึ้นฟรี คือจริงๆนะผมอยากเล่นมาจองเวนสองมากกว่าหนึ่งครับผมหนึ่งแม่งฟรีตาปินคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชอกช้ำและกำใจ เล่นทำไม ให้ช้ำจงช้ำใจใช่ไหม <laughs> จะพูดอะไรกูวะเนี่ยฮัลโหลเพื่อนไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยติดองติดไอ้มาแล้วกู ฮัลโหลเบบีเพื่อน อย่างนั้นแหละสุดยอดเลยมาจองเพื่อนเลิฟ เปิ้ลน้องเปิ้ลจ๋าเออสวยงามช่องกลางแตกวายจังหวะนี้ก็มาติดคำนวณอยู่เหมือนเดิมเช่นเคย เฮียเอ๋ยมันทำเฮียอะไรกรอบทองเยอะแยะถามจริงทั้งไม่ติดสวยงามแบบพูดติดปั๊บยังไงช่องสองช่องสามติดอย่างนี้ก็เต็มจอไปสิครับเพื่อนเอ๋ยห้าสิบเน้นเนื้อเนื้อไม่มีโกงไม่มีกากนะครับผมภาษาจีนสีแดงต่อเนื่อง สวยงามจริงๆนะครับดอกนี้เริ่มต้นได้สวยงามหนึ่งร้อยหกนะครับผมเบ็ดสองนะท่านผู้ชม แตกร้อยนี่คือมหาขุมทรัพย์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมบอกได้เลยนะว่ามันแบบโอ้ยหลังไหลหลังไหลว่าวันนี้ ย่องเบ้ง อย่างเบ้งอะมังกรทะยานฟ้าขึ้นลงมากลายเป็นอะไรเนาะเอ๋ยเงียบ สามหมุนที่จ่ายสักเอออย่างนั้นแหละเชื่อมสวยเชื่อมสวยเชื่อมสวยนะครับผมช่องที่สามแตกเป็นไวอีกแล้วว่ะเพื่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม วีดเปลี่ยงวีดเปลี่ยง หมด เอ่อไอ้เฉาไปหนึ่งที หยองเย่ยังไงต่อหยงเย่ง <laughs> บสามบ้องสามไพ่ไปใช่ไหมเอ้ยห้าบ้องหรือสี่บ้องวะเมื่อกี้ดูไม่ทันเคเร็วเหลือเกิน ก็ช่างมันนะครับผมเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่มันนะครับพอดีกูไม่เก่งภาษาจีนนะครับ อียังไงเพื่อนอ่า อ่ะ เกลือหรือเปล่านะขึ้นแต่ติดกันแบบนี้มีโอกาสเกลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวนะครับจากที่ผ่านประสบการณ์อันโชคโชนหนักหน่วงและหนักแน่น แน่นซะเหลือเกินบางทีนะ เน้นๆเลยบางทีแม่งไม่ติดสักคำนวณหนึ่งนะครับผมหนึ่งบาทก็ได้มาแล้ว <laughs> อ่าอย่างเบ้งอย่างบงอย่างเบ้งบายเพื่อนหกบาทก่อนเลย สวยงามไอ้เฉาครับสองไผ่ โอ้โหยงเหยงยงเหยงนะครับผมห้าบ้างห้าบ้องห้าบ้องห้าบ้าง ห้าไผ่เออเมื่อกี้ห้าไผ่นะท่านผู้ชมมันเป็นรูปบ้องไผ่นะ ไม่ใช่บ้องกัญชานะลูกนะไม่ดีไม่ดี ไอ้ เม็ดเอ็ดเคกูว่าเล่นกูแล้วจังหวะนี้นะครับผมได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้น สิบห้าล้าน <laughs> น่าชาเลยกูจังหวะนี้สิบห้าเฮียเอ๋ยเพิ่ม bet เป็นห้าบาทเลยแล้วกัน ไอ้เฉาอย่างเบก กูนี้ไม่มีกำลังใจในการกดไปต่อเลยทีเดียวเชียวเจอแบบนี้เข้าไปหมาเห่าไปหนึ่งทีอย่างไงเพื่อนเอ๋ยอุ้ยไอ้อุ้ยไอ้ตอนนี้ก็ได้กากำไรมาอยู่หนึ่งร้อยนะท่านผู้ชม ไม่กำไรมาหรอกเขาเรียกว่าเสียใจเลยเรือ หาหมาหย่องเบ้งห้าบ้องสามบ้องอะไรมาให้หมดมาเพื่อนจัดมาหนักๆจัดมาหน่วงๆมาเห่ามาห้องมาเฮงยังไงเพื่อน สู้ให้งามสามบ้องเต็มจอเรียงไปสี่สิบห้าองศาเซลเซียสยังไงต่อเพื่อนเอ๋ยสองบ้องต่อเลยโอ้โหรัวจัดรัวจัดนะท่านผู้ชมเอ๋ยวันนี้ ขนลุกเลยกู ขนลุกเลยจังหวะนี้สี่ร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะอ่าโอเคอยู่นะไม่ถึงกับลายกากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแบบ ชุบมือเปิบอัด bet จัดหน้าไปนะครับผมเราต้องเช็คก่อนว่ามันจะแข็งนานแค่ไหนหยงเหยงเฉียวเซียนยังไงเพื่อนเอ๋ยโอ้โหจีแดงมา หน้าไหลนะจังหวะนี้มันน่าจริงนะครับผมท่านผู้ชม เอาจริงนะครับหมุนประมาณนี้ปุ๊บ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 แข่งแบบนี้น่าเพิ่ม bet ได้นะจริงอุ้ยสวยสวยโอ้โหเมื่อกี้ได้เพิ่ม bet นะมึงเอ๋ยเนี่ยจังหวะนะครับผมมาต้องดูให้เป๊ะมึงเอ๋ยพอดีว่า เมื่อกี้เฮียก็ไม่กล้าเพิ่มนะก็คือต้องเช็ครอยไปก่อน แต่มันเสือกแตกขึ้นมาก็แบบเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยมาต่อโอ้โหเต็มจอได้สามสิบเองนะครับผม อ่าบอกกูไปเพิ่ม bet นะมึงเอ๋ยพอกูเพิ่มนะ จังหวะนรกทันใด ขอ bet ห้าบางๆไปแล้วกันเลย ทีเผลอไหมทีที่เผลอไปละกันทำพูดให้มันตายใจแล้วก็กดสามสิบไปยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนโนดวงกันไปเลยมาดิมันต้องมาแล้วเมื่อกี้คือไหลยาวนะท่านผู้ชม สวยงามแต่วายช่องที่สาม แล้ว และเพื่อ เพื่อ สวยงามสวยงามยังไงเพื่อนสวยงามเต็มจอไปแปดร้อยหกสิบสี่นะครับผมโอ้โหแบบส่องกระจกกระจกกระจก โอ้โหเป็นไงล่ะครับผมจังหวะนี้นะครับนี่แหละครับฉาบฉวยของแท้ฉาบฉวยแล้วฉวยฉาบฉาบดังฉวยเชี่ยวเชี่ยวเฉียงเฉียงเลยทีเดียวเชียวอะไรของกูวะเนี่ย ยงเหย่งนะครับผม bet สิบบาทนะครับพี่รถมานะครับเพื่ออ่าเช็คนะครับแล้วก็เพิ่มทีเผลอไปพอไหล พอมันไหลก็เพิ่มไปเลยแต่ตอนแรกว่าสิบบาทเราเช็คสักสิบรอบก่อนนะจริงๆแต่ว่าเห็นมันแบบติดคำนวณอยู่นะก็อาจจะแบบมีโอกาสที่จะที่จะอย่างไงที่จะแตกอย่างนี้ไงเพื่อนโอ้โหถูกจังหวะอีกแล้วกูโล่งไปเลยจังหวะนี้สามพันหก รวมกันทั้งสิ้นได้เท่าไหร่ดูสิ ห้าพันสิบบาทโอ้สุดยอดเลยนี่นะครับผมพลิกจังหวะพลิกเกมนะท่านผู้ชมดูให้ดีนะคือเล่นนานๆจะรู้นะท่านผู้ชมว่าจังหวะไหนควรเข้าควรออกนะครับผม มันก็ต้องใช้ดวงส่วนหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชมเอ่ยแต่ทางที่ดีอย่าเล่นกันดีดีกว่า <laughs> เกมนี้ไม่ได้สร้างรายได้นะเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นบอกก่อนนะครับท่านผู้ชม ไอ้ไอ้เล่นในเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า bet ร้อยนะท่านผู้ชมเอ๋ย คือวัดกันเลยอ่ะท่านผู้ชม สวยงามขึ้น scatter bet ร้อยไปครับผมดอกนี้ยากไงจ้าองจ้าเอ อ่ะขึ้นดอกนี้เสร็จก็น่าจะพอนะครับผมถ้ามันแตก ขอสักแบบไม่โลภอะไม่โลภเกือบหมื่นก็ยังดีหรือไม่ก็สิบเคไปเลยก็ได้ เพราะไอเคียเน้นเล่น bigwin แล้วก็ออกไงครับผมเล่นเกมเร็วต้องเล่นแบบนี้นะท่านผู้ชมเอ๋ย อย่าโลภอย่าลาบเดี๋ยวลาบจะเม็ดจานไม่ใช่อะไรพันห้าเลยวะดอกนี้หนักจัด หนักหน่วงและหนักแน่น ฮัลโหลเพื่อนสองบ้อง เอ้ยสองไม่ใช่ดิสองไพ่เมื่อกี้ ยาวเบ้งหยงเบ้ง เออเดินใส่หน้าไปหนึ่งที หอมกินกาแฟกันเลยทีเดียวเชียว ย่างไงเออสวยงามสองบล็อกเพื่อนเอ๋ยไหลลงมายาวๆเลขสี่มาภาษาจงติภาษาจีนสีเขียวแล้วก็เม็ดห้าร้อยหกสิบ มังกรทะยานฟ้าอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยตกลงมาคอสวยๆคอสวยๆ เอออย่างนั้นแหละช่องที่สามเชื่อมไหมไม่เชื่อมด้วยเอาเรื่องจาก แปดพันวะ ไอเฉา ซื้อเบ่งเม็ด เราสุดท้ายท่านผู้ชมมังกรบินขึ้นไปแล้วจังหวะนี้จะหล่นออกมาแกนวายสวยๆอ่ะเม็ด เม็ด โอเคครับผมก็ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นครับกับ bet ร้อยนี้นะครับผมถือว่าเจ๊งนะครับผม สามพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมเอ่ยก็ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นตอนนี้นะครับผมหกอ่าแปดหกหกสี่นะครับโอ้โหก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากดูช่วงเวลานะครับบอกเลยว่าเมนแรกใต้คลิปได้เลยนะผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ไม่นำให้เล่นตามนะดูความสนุกสนานเดี๋ยวดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมจะไม่พลาดคลิปมันๆใหม่ๆนะท่านผู้ชมเอ่ย เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้านะครับช่องไหนก็กด sub ไว้ให้อ่าทุกช่องเลยแล้วกันมีอยู่สามช่องนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดีกว่าไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน